สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ปรากฏการณ์ของคนหน้ากากขาวซึ่งขณะนี้ดูเหมือนว่าจะระบาดไปหลายจังหวัด กับการที่ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วมีกลุ่มคนเสื้อแดงบางกลุ่มออกมา ต่อต้านหรือคัดค้านไม่เป็นปัญหาครับ แต่ต้องไม่มีเรื่องของความรุนแรง การเผชิญหน้าการปะทะการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน เรื่องนี้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์จะต้องดูแลให้ชัดเจนครับว่าเรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าจะถูกมองว่า ลำเอียงมีอคติ หรือว่ายืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่ง นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ไปปราศัยหลายประเทศพูดถึงว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยและรัฐบาลชุดนี้ต้องการสร้างความเป็นประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคืออย่างนี้แหละครับว่ามีคนที่เห็นต่างกันมาแสดงความคิดเห็นได้ แต่ว่าต้องไม่ทำร้ายร่างกายต้องไม่ข่มขู่และต้องให้เป็นไปอย่างสันติ ปราศจากอาวุธ ท้ายที่สุดประชาชนคนส่วนใหญ่จะเป็นคนตัดสินเองครับว่าจะอยู่ข้างใด หลายประเทศที่พัฒนาประชาธิปไตยถึงจุดหนึ่งก็จะมีปรากฏการณ์เช่นนี้ แต่ว่า ประเทศไทยเราลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอดความขัดแย้งสังคมเป็นมาหลายปี ก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าคนที่เห็นต่างกับเราเป็นศัตรูกับเรา ซึ่งแสดงว่าวัฒนธรรมแห่งความเป็นประชาธิปไตยยังไม่ ฝังรากและไม่สามารถที่จะสร้างให้เป็นสถาบัน ที่คนจะเชื่อได้ว่าประชาธิปไตยคือการเคารพความคิดเห็นที่แตกต่าง เสียงส่วนมากเป็นผู้บริหารเสียงส่วนน้อยเป็นผู้ตรวจสอบและทุกคนมีบทบาทมีหน้าที่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เพื่อที่จะให้บ้านเมืองนำไปสู่จุดที่ทุกคนต้องการ นี่คือจุดที่รัฐบาลต้องให้แน่ใจครับว่าการแสดงออกจากนี้ไป จะไม่มีการเผชิญหน้าจะไม่มีการข่มขู่คุกคาม ต่างคนต่างมีสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากขาวหน้ากากแดงเสื้อแดงเสื้อขาวเสื้อเหลืองเสื้อสีฟ้า เสื้อหลายสีหรือคนไม่มีสีก็ตามครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม